ยี่สิบสอง
เออสิบหกเป็นยี่สิบสองแล้วบวกโบนัสอีกห้าคะแนน
น้ำเพชร
ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบ
น้ำเพชรหมาเมา มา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  มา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 
บ้าบอ
คุณเลย ทุกวันนี้เราเอกสารเป็นระนาด
เพราะอะไรอ่ะเวลาไปต่างประเทศต้องต้องโชว์หมดเลยว่าเคยเปลี่ยน
เอกสารนู่นนี่นั่นนะทำธุรกรรมนู่นนี่อะไรอย่าง นี่พี่
แจกกันแหลกลา นะฮะนี่คือเกมตอบมาเป็นตับ คืออย่างนี้คุณต้องใช้ความจำเลยนะครับหัวหน้าทีมของคุณคุณรถพงษ์เนี่ยจะอยู่ตรงนู้นเห็นคำใบ้ที่ขึ้นที่จอทีวีเขาจะใบ้มาแล้วคนแรกก็ตอบพอตอบได้เสร็จเรียบร้อยนะฮะก็ไปคำต่อไปขึ้นมาอีกคนที่สองตอบแต่ตอบเสร็จต้องย้ำคำตอบคนแรกด้วยนะฮะหีบหีบเสร็จแล้วหูหูเสร็จแล้วไหไหแล้ววนกลับมาที่หัวหัวแล้วอะไรต่อไปคุณจำได้เยอะเท่าไหร่ก็แล้วแต่มันคูณสองทันที คูณสองทันทีคุณอาจจะแซงแบบที่เรียกว่าเขาตามไม่ติดเลยก็ได้เก้าสิบวินาทีพวกคุณพร้อมไหมพร้อมแล้วครับ